คิวก็ไม่มี damage ก็ไม่มี อะไรวะ damage ก็ไม่มี
ไอ้เหี้ย
damage ก็ไม่มีเหี้ย
กูจะเลือก
ที่นี่มีสลิง
หมอย damage ยังไม่มีเลย
กูไม่เคยบอกว่ากูตึงด้วยเออกูบอกแล้วกูเล่นโง่ยังไงน้องกูก็รู้ เล่นไปน้องเล่นไปรันไป เออ ยืนแอคไปหนึ่งทีปักธงหน่อยปักธงหน่อยปักธงหน่อยมีปะ
เออปักธงอะมีป่ะปักธงอะมีป่ะปักธงอะมีเปล่าปักธงมึงมีเปล่าปักธงอะมึงมีเปล่าเงียบทำไมอะเงียบทำไมฮะมึงเงียบทำไมมึงเงียบทำไม
เร็วแอคหันหน้าเข้าหน่อยเอาจอหันหน้าเข้าแล้วก็ยืนแอคเต้นหน่อยเต้นหน่อยเร็วเร็วเออหรือไม่มีท่าเต้นหรืออะไรเอ่ยเอาดิเออแอคหน่อยแอคหน่อยเอ
เออ
เออแอคไปแอคไปเอ
เออแอคไปเรื่อยๆนะแอคไปห้ามหยุดนะแอคไปห้ามหยุดนะ
กูชอบอ่ะกูชอบกูชอบกูชอบ